ครับ ความเพียรสาม ครั้งที่สิบสาม วันที่สามธันวาครับ ep สองครับ ขออภัยแอดมินนะครับ ความจำโทรศัพท์ผมเต็มครับ ผมขออนุญาตเริ่มบทท้ายบทที่สิบสามเลยนะครับ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปขเตโพธิคเตตหิงตหิง ตาธัมมเททานเนนะภวันตุเต ปูชิตาโสถิงกโลนเตทะ วิหารมันตทะเล เถราจะมัชฌานวากาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุยาเยปิจะอันทสัมภวา สัง เสทชาตาอัทโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปัจจิตเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจีรังตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเยยามะ ธัมเมอริยป เวทิเต ปสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวุสตุ วุธิภาวายะสันตานัง สมิทธังเนทุเม ทนิง มาตาปิตาอัตตริยชัง นิจจะ นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจะนินทาทุกขายยัปปตาจะนิพพายา โสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาตวาจะอัมเหหิสัมพันตังปุญญสัมพันตัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทนสันทันตุสิทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนานาภิราโหนตุคัจฉันตุเทวคาตา สัพเพพุทธาภรปตตา ปัจเจกายันนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขัน รักขังพันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัมพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ <coughs> และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ